พี่น้องนะครับ นี่นะ แนวแหย่ไข่มดแดงข้าพเจ้านะครับ บ่ยาวนะครับ ไม่ยาวเนาะ มาดูฮังมดแดงนะครับ <laughs> อยู่หน้าผมเองนะครับ พี่น้องนะ ตรงไฮ่นาผมนะครับ นี่เลยนะครับ รังมดแดงนะ ซูมให้พี่น้องเบิ่งจักคราวนะครับ ผมบ่รู้ว่ามันสิใหญ่หรือน้อยนะครับ ไข่มันสิหลายหรือน้อย อันนี้ผมบ่ฮู้นะ นี่นะครับ ฮังใหญ่นะครับ รังใหญ่มากนะ แต่ผมสิเฮ็ดเบิ่งไข่มันซะก่อนนะครับ เยาะๆ เบิ่งไข่ นี่นะครับ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ ครับ ในเวลาเงี้ยนะครับ เบิ่งไข่นะครับ ตกลงมา ฮังหัวตะสานนะครับพี่น้อง นี่นะ แต่ว่าไข่งามนะครับ ไข่ใหญ่นะ สงสัยสิแม่นตัวอันซุมมันคาบมานะครับ ที่ฮังเขาเจ้าแหย่แล้วจังซี่นะฮะ แต่นะครับ มดแดง แม่มดแดงจะคาบไข่มาจังซี่นะพี่น้อง นะครับ นี่เลยนะ นี่นะครับ เบิ่งไข่กันเนาะนะครับ ไข่ใหญ่ก็มีนะครับพี่น้อง แต่เบิ่งไปเบิ่งฮังใหม่ต่อกันไปนะครับ มันจะมีฮังใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะ เนาะ นะครับ ได้แล้วหนึ่งรังนะครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันจะมีอีกบ่นะครับ ผมก็สิพาพี่น้องนะ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะมีฮังใดเนี่ยนะครับ ติดคูห้วยเนาะ นะ เป็นน้ำห้วยเนาะ ไข่ก็จะใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง นะครับ ไข่เต็มต้นเลย จั่งมาเบิ่งลุ้นกันครับ นี่นะครับ ฮังหนึ่งพี่น้องเนาะ ผมสิชั่งให้พี่น้องเบิ่งมันสิไข่ใหญ่ส่ำใดนะ โอ้ ไข่เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ไข่นี่ยังไข่ผากอยู่ บ่ทันได้ใหญ่นะครับ อีกจักหน่อยเนาะ ฮังนี่นะครับ ผมก็สิบ่ทันได้นั่น สิปล่อยมันไปซะก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวใจหนึ่งอีกจัก 3-4 มื้อนะครับ จั่งมาเบิ่งใหม่เนาะ ไปรอชมไข่กันครับพี่น้อง ให้เจ้าหน้าบ่มีแนวใส่ ใส่ไปถาดนี่ละ เบิ่งเด้อ สิได้หลายปานใดปะ โอ้ ไข่แม่ สุดๆ เลย ฮังหนึ่งมันไข่ผาก ข่อยเลยบ่ทันได้เอา หลายบ่ปะ เอาคือเป็นแม่
มันก็เป็นเปียงแล้วยามนี่
มันเป็นเปียงหรือเปล่าวะ โอ้ เป็นเปียงไว้อีหลีวะ โอ้ แม่เปียง แม่เต็มอีหลีอยู่
มันก็บอก
ปลาตัวมดแดงแม่
มันมีไข่บ่ในดอกซุมื้อนี่ แหย่บ่เซา คนแหย่ดุ
ไข่มันอยากบางแล้วตัวนี้
มันก็บ่บาง มันแหย่ซุมื้อ
ไข่ใหญ่บ่ทันติ
ต้องท้องกับมือบักพริกเนี้ย
ตกอีกก็ตรงอีกนี่ไข่ เห็นบ่ พายุเข้าแม่นมื้อนี้ พระธาตุขัวบักพริก <laughs> โอ้ ส่ำนี้ก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ ส่ำนี้
ขีดหนึ่ง 50 บาท
ขาย 100 พุ้นแล้วส่ำนี้ เห็นเขาเจ้าไปขายวะ ครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับไข่มดแดงเนาะ นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะ นั่นนะครับ ต้นนั้น มันก็สิให้เบิ่งอยู่นะครับ มันมีฮังหนึ่ง ฮังที่ผมแหย่เมื่อกี้นะ มันผันบ่อัน ไข่บ่ทันอันนั้นนะครับ พี่น้อง ฮังนั้น เห็นบ่ เห็นบ่ ใบมันตกลงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยไปอีกจัก 2-3 มื้อ ผมจะเดี่ยวมันใหม่